JK Series
สปอยซีรีส์เรื่อง Eve EP 7 มีสายเรียกเข้าที่ไม่ระบุหมายเลขมาถึงฮันพันโน จึงให้ลุงหน้ายิ้มเป็นคนรับโทรศัพท์แทน คนที่โทรมานั้นก็คือซออึนนั่นเองค่ะ ซออึนเขาได้โทรมาขอบคุณฮันพันโน เพราะฮันพันโนได้ส่งของขวัญไปให้ซออึนค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือเก่าที่มีมูลค่าสูง ฮันพันโนให้เพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณที่ซออึนได้ไปช่วยงานโรงเรียนของลูกสาวเขา อาจารย์ได้แอบมองราแอลและคังยุนที่กำลังปลอบใจกันอยู่ อาจารย์สั่งให้ราแอลเลิกติดต่อกับคังยุนและให้อยู่ห่างจากคังยุนไว้ เพราะว่าตอนนี้กำลังจะฟ้องร้องคดีแล้ว แต่ราแอลเธอไม่ฟังนะคะ เพราะเธอมีแผนการอยู่ในใจเธอคังยุนได้สั่งเลขาของเขาส่งกล่องพัสดุไปให้ฮันพันโนและพ่อของเขา โดยกล่องที่ส่งไปให้พ่อของเขาให้ระบุชื่อผู้ส่งเป็นฮันพันโน ส่วนอีกกล่องที่ส่งไปให้ฮันพันโนไม่ต้องระบุชื่อผู้ส่ง ในกล่องทั้งสองที่คังยุนได้ส่งไปให้ฮันพันโนและพ่อของเขาจะเป็นรูปถ่ายนะคะ เมื่อฮันพันโนเห็นรูปนั้นทำให้เขายิ้มออกเลยทีเดียวซึ่งต่างจากพ่อของคังยุนที่สีหน้าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โซรานัดราแอลมาเจอที่ห้องน้ำ ราแอลได้สังเกตอาการของโซราที่คล้ายๆกับเธอนะคะ คือล้างมือด้วยน้ำร้อนแต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะ นี่ก็คืออาการคล้ายๆกันกับเธอ โซราเธอได้บุกเข้าไปหาราแอลพร้อมกับถามราแอลว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร เธอต้องมีหลักฐาน อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าสามีฉันมีผู้หญิงอื่น ไปหามา ถ้าหาไม่เจอเธอตายแน่และโซราเธอก็เดินออกไป ตอนนี้นะคะ คังยุนและราแอลเขาได้นัดกันที่บ้านกุหลาบเรียบร้อยแล้ว คังยุนจึงปฏิเสธการที่จะกลับบ้านร่วมกันกับโซราและราแอล เธอได้ไปบอกครอบครัวของเธอว่าวันนี้เธอจะต้องไปค้างที่อื่น ซึ่งแม่ของเธอก็รู้ว่าราแอลจะไปไหน จึงไม่อยากให้ราแอลไป แต่ราแอลไม่ฟัง ยังไงเธอก็จะไปให้ได้ โซราได้สั่งเลขาของตัวเองให้ตามคังยุนว่าคังยุนไปที่ไหน ราแอลและคังยุนตอนนี้เขาได้อยู่ที่บ้านกุหลาบนะคะ ทั้งสองกำลังช่วยกันวางแผนเกี่ยวกับการยึดครองบริษัทของฮันพันโนและพ่อของคังยุนทั้งคู่ คุยกันอย่างเข้าใจ ราแอล เธอได้ปลอบใจคังยุน เพราะตอนนี้นะคะ ราแอลรู้ว่าคังยุนรู้สึกแย่อยู่ เมื่อคังยุนเห็นว่าราแอลเข้าใจเขาทำให้เขามีความรู้สึกดีกับเธอมากขึ้นไปอีก เมื่อโซราเธอได้รู้ว่าสามีของเธอไม่ได้อยู่ที่ทำงาน และไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน โซราตอนนี้เธอรู้สึกหนาวไปหมดทั้งตัว สั่งให้ลูกน้องไปปรับอุณหภูมิห้องขึ้นไปอีก ราแอลได้โทรไปบอกสามีนะคะว่าคืนนี้จะไม่ค้างที่บ้าน ซึ่งทำให้แม่ของเธอไม่พอใจค่ะ แต่ราแอลไม่ได้ฟังและรีบตัดสายทิ้งไป ราแอลและคังยุนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่บ้านกุหลาบ กินข้าวและปรึกษางานกันอย่างมีความสุข จนวันที่2โซราเธอก็ยังไม่ได้ข่าวสามีทำให้เธออาการยิ่งหนักขึ้น มือสั่น และรู้สึกว่าอากาศหนาวยิ่งกว่าเดิม วันที่2ราแอลเธอก็ได้โทรไปบอกสามีอีก สามีเธอรู้สึกว่ามันไม่โอเค แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ราแอลใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อดูแลและเอาใจใส่คังยุน วันที่3คังยุนก็ยังไม่กลับบ้านนะคะ โซราเธอจึงยิ่งหนาวสั่นขึ้นไปอีกขนาดผ้าห่มห่มแล้ว เธอยังรู้สึกหนาวถึงขั้นต้องไปหาเสื้อโค้ทมาใส่อีกชั้นนึงเลยค่ะ คังยุนและราแอลเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่บ้านกุหลาบประมาณ5วันนะคะจนในที่สุดตอนนี้ราแอลเขาก็กลับบ้าน หลังจากที่เธอเจอหน้าอาจารย์หรือแม่ปลอมๆของเธอ อาจารย์ก็เริ่มเปิดฉากก่อนเลย ว่าสั่งให้เลิกกับประธานคังยุนแล้วไม่ใช่หรอทำไมเธอยังทำแบบนี้ อุตส่าห์ไว้ใจ โซราเธอก็ได้อธิบายให้ฟังนะคะว่าเธอได้รู้ความจริงมาว่าฮันโซราฆ่าแม่ของเธอ เป็นคนทำให้แม่ของเธอหายตัวไป พออาจารย์ได้ทราบเรื่องนี้ อาจารย์เธอก็พูดไม่ออกนะคะได้แต่นิ่งและฟังราแอล อาจารย์เธอก็รู้สึกนะคะว่ามันเริ่มจะไม่ถูกต้องแล้ว แต่จะห้ามราแอลยังไง ตอนนี้ราแอลก็คงจะไม่ฟังแล้วทันใดนั้นเองโซราได้มาหาราแอลถึงที่บ้านเลย เมื่อเห็นหน้าราแอล โซราเธอก็ต่อว่าราแอลทันทีเธอหายไปเลยนะหลังจากที่ทิ้งเรื่องแบบนั้นไว้ให้ฉันคิดมาก แม้แต่ตอนนี้สามีฉันก็ยังไม่กลับบ้านและไม่ยอมคุยกับฉันเลย ราแอลเธอจึงได้เสนอโซราไปค่ะว่า ถ้าคังยุนไม่คุยด้วยเรื่องส่วนตัว ก็หาเรื่องงานไปเป็นข้ออ้างในการเจอคังยุนสิ โซราเธอเห็นด้วยและได้ไปหาคังยุนที่บริษัท ตอนนี้คังยุนยุ่งมากค่ะกำลังประชุมกับทีมที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจเพื่อที่จะจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมานั่นเอง เลขาของคังยุนนะคะ ได้แจ้งว่าตอนนี้โซราได้มาหาที่บริษัท โซราเธอกำลังจะเดินเข้าไปในห้องประชุมของคังยุนนะแต่บอดี้การ์ดนะคะ ดักไว้ไม่ให้เธอเข้าไป หลังจากนั้นเลขาได้พาราแอลและโซราไปที่ห้องทำงานของคังยุนระหว่างที่เดินไป ราแอลเธอได้โทรหาสามีเธอ และได้บอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่บริษัทสามีนะให้มาหาเธอที่ห้องประธานสิ เมื่อถึงห้องทำงานของคังยุน โซราเธอได้ค้นข้าวของคังยุน และค้นหาว่าคังยุนได้ซ่อนอะไรเธอไว้ไหมในห้องทำงาน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ราแอลเธอได้เรียกโซรามาดูที่เสื้อของคังยุน โซราเดินมาดู และได้เห็นอายแชโดว์ทาตาติดอยู่ที่เสื้อตรงไหล่ของคังยุน เธอจึงรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้คังยุนมีผู้หญิงแน่นอน เธอได้พานไปหาราแอลนะคะถามว่าของผู้หญิงคนไหนของใครราแอลเธอก็ตอบไม่ได้นะคะเพราะเธอไม่รู้ว่าของใคร แต่จริงๆแล้วคนที่ทำอายแชโดว์ติดอยู่ที่เสื้อของคังยุนก็คือราแอลนั่นเอง มันเป็นแผนการที่ราแอลวางไว้แล้วโซราเธอพุ่งตัวไปหาราแอลเพื่อที่จะถามว่ามันเป็นของใคร และกำลังจะบีบคอราแอลนะคะคังยุนเข้ามาเห็นพอดีคังยุนจับโซราเหวี่ยงและปกป้องราแอลโซราตกใจนะคะที่คังยุนกล้าทำแบบนี้ และได้ถามว่าคังยุนหายไปไหนมาไม่กลับบ้านคังยุนเขาไม่ตอบแต่ไล่ให้โซราออกไปจากห้อง เธอได้ขว้างของไปที่โต๊ะรับแขกทำให้โต๊ะรับแขกแตกเศษแก้ว ได้กระเด็นไปบาดที่แขนของคังยุน เพราะคังยุนเขาได้เอาแขนของเขาบังตัวลาแอลไว้นั่นเองคังยุนโกรธจัดไล่ให้โซลาออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ทำให้เธอตกใจและร้องไห้เสียงดังลุงหน้ายิ้มเดินเข้ามาและได้พาตัวโซลาเดินออกจากห้องไประหว่างที่คังยุนอยู่กับลาแอลสองคนในห้องเขาก็ได้กอดปลอบใจลาแอลนะแต่ระหว่างที่เขากอดนั้นสามีของลาแอลได้บังเอิญมาเห็นภาพนี้พอดีภาพที่ภรรยาตัวเองกำลังกอดอยู่กับประธานบริษัทเขาช็อกและเดินออกมาอย่างเงียบๆซออึนเขาได้ทำการตีสนิทกับฮันพันโนเรียบร้อยแล้วค่ะฮันพันโนเสนอตัวเป็นผู้สนับสนุนของซออึนนะคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซออึนเขาไม่ได้ปฏิเสธค่ะทำให้ฮันพันโนคิดว่าเขาตกลงร่วมกันกับฮันพันโนนั่นเองโซราเธอยังไม่จบนะคะเธอก็ได้มาเค้นถามกับลาแอลอีกว่าตกลงแล้วอ่ะเธอไปสืบมาหรือยังว่า glitter นั้นเป็นของใครซึ่งมันผ่านไม่ถึงวันเลยค่ะกลับมาถามอีกแล้วค่ะว่ามันเป็นของใครลาแอลเธอจึงได้โบยความผิดนี้ให้กับแม่ผมหน้าม้าไปว่าสงสัยจะเป็นคนนี้หรือเปล่าเพราะเห็นว่าประธานน่ะซื้อกระเป๋าให้แต่โซลาเธอก็ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่แม่นี่หรอกแม่เนี่ยต่ำเกินกว่าที่จะมาเป็นชู้ของสามีฉันหลังจากที่ซออึนได้คุยกับฮันพันโนเสร็จเขาก็ขอตัวกลับก่อนโซลาได้พาลาแอลเดินมาส่งด้วยค่ะทำให้ซออึนเห็นลาแอลและตกใจนะคะว่าลาแอลมาอยู่ที่ได้ยังไงซึ่งไม่ต่างกันเลยค่ะลาแอลก็ตกใจที่เห็นคังยุนอยู่ที่นี่เหมือนกันลาแอลนะคะได้มาหาซออึนที่ห้องพร้อมกับถามว่าตกลงแล้วเขาไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงเป็นเพราะจะไปช่วยเธอหรือเปล่าใดๆคือซออึนบอกให้ลาแอลกินข้าวก่อนจะได้ช่วยสงบสติอารมณ์ได้เพราะซออึนเองเขาก็เต็มใจที่จะช่วยลาแอลอยู่แล้วซออึนได้บอกลาแอลว่าคนในครอบครัวไม่จำเป็นต้องมาจากสายเลือดเดียวกันนะเพราะพ่อของเธอมีบุญคุณต่อฉันยังไงฉันก็ไม่ลืมบุญคุณของพ่อเธอแน่นอนลาแอลจอดรถที่หน้าบ้านของเธอและได้เจอผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามาหาเธอผู้หญิงคนนั้นได้แนะนำตัวว่าเขาเป็นบอดี้การ์ดที่คังยุนจ้างมาให้ดูแลลาแอลนั่นเองและคังยุนได้ให้รถหรูเพื่อเป็นของขวัญให้ลาแอลลาแอลเดินเข้ามาในบ้านก็พบกับอาจารย์ของเธอซึ่งรออยู่หน้าบ้านอยู่แล้วอาจารย์ได้ต่อว่าเธอในสิ่งที่เธอทำไปนอกแผนการที่เขาและเธอได้วางไว้แล้วทันใดนั้นเองสามีลาแอลได้เดินเข้ามาด้วยอาการมึนเมาและโวยวายเพราะเขาไปเห็นว่าลาแอลได้กอดกับประธานมาแม่ก็ห้ามนะคะว่าให้ใจเย็นๆก่อนเขาได้พลั้งมือบีบข้อมือลาแอลไปค่ะจนลาแอลนะคะข้อมือแดงและลาแอลก็บอกว่านี่เหรอความรักของคุณที่บอกว่าตายแทนฉันได้และเธอก็หัวเราะพร้อมกับเดินเข้ามาในห้องและเก็บเสื้อผ้าเพื่อจะออกจากบ้านหลังนี้สามีเธอได้คุกเข่าขอร้องว่าอย่าให้ลาแอลไปได้ไหมแต่ลาแอลเธอไม่ฟังพร้อมกับเดินออกมาแม่ก็ได้ห้ามเธอนะคะว่าอย่าไปลาแอลเธอหันกลับมาบอกว่าถ้าอยากรอดก็ต้องเชื่อเธอและเธอก็เดินออกไปที่ที่เธอไปอยู่นะคะก็เป็นห้องลับของเธอเพราะถ้าเธออยู่ห้องนี้นะคะเธอก็จะเห็นทุกๆอย่างลาแอลเธอได้ตัดขาดจากทุกคนนะคะตอนนี้ไม่มีใครสามารถติดต่อเธอได้คังยุนก็ได้ถามบริการว่าได้รู้ข่าวคราวของลาแอลบ้างไหม บริการเธอก็ตอบว่าไม่รู้นะคะ ด้านสามีราแอลก็เมาทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นตาทำอะไรเลยคังยุนได้ไปตามหาราแอลที่บ้านกุหลาบก็ไม่เจอราแอลแต่ราแอลเธอได้เห็นในกล้องวงจรปิดนะทำให้เราเห็นว่าตอนนี้ราแอลเธอเห็นทุกๆคนค่ะว่ากำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง อาจารย์เธอได้นัดนักสืบออกมานะคะ และได้เอาข้อมูลประวัติส่วนตัวของราแอลให้นักสืบ และบอกนักสืบว่าเมื่อไหร่ที่ฉันสั่งให้เธอเอาข้อมูลนี้ไปบอกประธานคังยุนว่าตัวตนที่แท้จริงของอีราแอลคือใคร
โซราได้มาตามหาราแอลที่โรงเรียนสอนเต้นเพราะราแอลเธอหายไปหลายวันแล้ว แต่โซราเธอก็เจอแต่น้องผมหน้าม้ากับเพื่อนของเขา ตอนนี้เองโซราเขาก็เริ่มจากกังวลเรื่องของสองคนนี้ เพราะโซราเธอหันไปเห็นกระเป๋า และการแต่งหน้าด้วยอายแชโดว์ที่มี glitter จึงทำให้เธอเกิดภาพหลอนนะคะ เห็นในสิ่งที่เธอกังวลอยู่นั่นเอง อาการเธอก็แย่นะคะ แต่ว่าเธอต้องสงบสติอารมณ์ของตนเอง เพราะไม่อยากให้ทุกคนในนั้นรู้นะคะ ว่าเธอเป็นอะไร เธอจึงแยกตัวออกมาข้างนอก พร้อมกับโทรไปหาราแอล ซึ่งก็โทรไม่ติด รุ่นพี่ที่เป็นครูสอนเต้นของโซรานะคะ ได้เดินเข้ามาหาโซราค่ะ พร้อมกับบอกว่าเขาต้องการที่จะร่วมแผนการของโซราที่สั่งให้รุ่นน้องของเขาทั้งสองคนนอนกับน้องผมหน้าม้าได้ โซราเธอได้ไปมีอะไรกับเลขาส่วนตัวอีกแล้ว หลังจากที่เธอมีอะไรกับเลขาเสร็จเรียบร้อย เธอก็ได้รับข้อความจากราแอล ราแอลได้ส่งมาบอกเธอว่าท่านประธานได้ซื้อรถให้กับผู้หญิงคนนึง ถ้าคุณผู้หญิงอยากรู้ว่าเป็นใคร ให้ลองตามไปดูนะ หลังจากที่โซราเธอได้อ่านข้อความจบ เธอได้รีบไปที่ที่ราแอลบอกทันที เธอได้ใช้เลขาส่วนตัวของเธอ ขับรถตามอย่างไม่สนใจใยดีคนที่อยู่รอบข้างเลย ผิดกฎจราจรฝ่าไฟแดงและชนคนอื่นท้ายสุดแล้วค่ะ เธอสั่งให้เลขาขับรถชนคันนั้นทันที เลขาเขาก็ได้ทำตามคำสั่งนะ หลังจากที่ขับรถชนเสร็จเรียบร้อย เธอได้ลงไปดูเพราะเธออยากรู้ว่าหน้าตาชู้ของสามีเธอจะเป็นยังไง เธอได้เปิดประตูออกมา แต่กลับพบว่าคนที่ขับรถนั้นนะเป็นบอดี้การ์ดที่คังยุนส่งไปดูแลนางเอกไม่ใช่นางเอกค่ะ โซราเธอได้เห็น เธอก็รู้ทันทีค่ะว่าเธอโดนหลอกแน่นอน ไม่นานตำรวจก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุ โซราเธอสั่งให้เลขาของเธอวิ่งเพื่อที่จะไม่ให้ตำรวจจับตัวเธอได้นั่นเองสำหรับ EP ที่ 7 นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตาม EP ที่ 8 กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ